สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดการขายมีดอีกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก sup9 นะคะ ชุบน้ำมันค่ะ วันนี้มีทั้งหมดเจ็ดเล่มนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะวัดขนาดให้เลยค่ะ อันนี้เป็นเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่งเป็นด้ามไม้พยุงค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ใบยาวสิบนิ้วค่ะ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิลนะคะ ด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วค่ะ ไม้พยุงค่ะ ใครรับเล่มนี้พิมพ์ว่ารับหนึ่งเลยได้เลยนะคะ อันนี้เล่มที่สองค่ะ อันนี้เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ เล่มที่สองนะคะ ใบยาวสิบนิ้ว ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิลนะคะ ด้ามยาว หก นิ้วนะคะ ไม้ประดู่ค่ะ ใครรับเล่มที่สองพิมพ์ว่ารับสองได้เลยนะคะ ไปต่อเล่มที่สามเลยค่ะ อันนี้เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ เล่มที่สาม ใบยาวสิบนิ้วนะคะ ใบกว้าง สองจุดสาม ค่ะ สันหนา หกจุดห้า ด้ามยาว หก นิ้วนะคะ ไม้ประดู่ค่ะ ใครรับเล่มที่สามนะคะ พิมพ์ว่ารับสามได้เลยค่ะ กว้างสิบ สองจุดสอง หกนิ้ว อันนี้เล่มที่สี่นะคะ ใบยาวสิบนิ้วค่ะ ใบกว้าง สองจุดสอง นะคะ สันหนา หกจุดห้า ค่ะ นี่นะคะ ด้ามยาว หก นิ้วนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ประดู่เหมือนกันค่ะ ใครรับเล่มที่สี่พิมพ์ว่ารับสี่ได้เลยนะคะ ต่อกันเล่มที่ห้าได้เลยค่ะ อันนี้เล่มที่ห้านะคะ เล่มที่ห้านะคะ ใบยาวเก้านิ้วเจ็ดหุนนะคะ ใบกว้าง สองจุดสอง สันหนา หกจุดห้า นะคะ ด้ามยาวหกนิ้วไม้ประดู่ค่ะ ใครรับเล่มที่ห้าพิมพ์ว่ารับห้าได้เลยนะคะ อันนี้เล่มที่หกค่ะ เล่มที่หกนะคะ ใบยาวสิบเอ็ดนิ้วค่ะ ใบกว้างสองนิ้วห้าหุ่นนะคะ สันหนา หกจุดห้า มิลค่ะ ด้ามยาวหกนิ้วนะคะ ไม้ประดู่ค่ะ ถ้ารับเล่มที่หกพิมพ์ว่ารับหกไปได้เลยนะคะ อันนี้เล่มที่เจ็ดค่ะ เล่มที่เจ็ดจะเป็นไม้พยุงนะคะ แต่แม่ค้าขอวัดขนาดให้แป๊บหนึ่งนะ เล่มที่เจ็ดนะคะ ใบยาวสิบนิ้วค่ะ ใบกว้าง สองจุดสาม นะคะ สันหนา หกจุดห้า มิลค่ะ ด้ามยาว หกจุดสอง นะคะ เป็นไม้พยุงค่ะ ถ้ารับเล่มนี้พิมพ์ว่ารับเจ็ดได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ได้งานของทางร้านเราไปนะคะ ถ้ามีปัญหาชำรุดด้ามแตก คมแตก คมพับ คมยุบอะไรต่างๆ ลูกค้าก็สามารถส่งกลับมาซ่อมได้เลยค่ะ ทางเรามีบริการส่งซ่อมฟรีตลอดการใช้งานค่ะ ขอบคุณค่ะ